ต้องการสืบสานและส่งเสริม น้องๆหรือว่าลูกๆตัดสินใจมาถูกค่ะก็เลยบอกว่าวันนี้ขอมาด้นสดกันก็เลย
ใหม่ๆเขาได้ดูได้รู้แล้วก็จะได้สืบทอดต่อไปก็เป็น
มันก็เหมือนต้นไม้นี่ มีลำเป็นกำ
จิม อันและน้อง
นางอภรดีสกุลนายุทธยาต่อด้วยนางอิทธิราสุภาแสนจิปัตแล้วนางอังคณาพุทธิวินโยจูจอดนางมนัญญาประสาทบัณฑิตนางมนสุดาชำ
76 ปีก็ดังขึ้นแม่ ปีนไปแลก็เมินนักแน่
ของ การจัดงานครั้งนี้นะครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ
วรรณาสันทราย แล้วก็สุด
วัฒนธรรมของกระปองกระโบกรัดกระเจียนป่อเท่าแม่เท่ารุ่นป่อ40,000กระปอกปะแก้วบังนาสืบตามกันมาตึกคู่ไปคู่เก้าฐานะอย่างซองรุ่นลูกรุ่นเต้าจะทำตามแบบ
เป็น มาตลอดมาเดียว
วัฒนธรรมเป็นสิ่งน้อมนำกับล้านนาเมืองเหนือเขาเป็นคนเมืองกินพริกกิน
เรื่องเก่า จริง เลยน้อง
แม่เรือคำเคลื่อนเข้าสู่สังคมน้ำหมู่ขึ้นสู่
นอ บุหา
วันนี้ ผู้คน หลั่งไหล
เจ้าปี นี้ละโน พอสอหลอนเปิ้นมีจัดประกวดซ้อนลูกเต้าน่าจะขอละมาซ้อน
บ้านๆแล้วกันนะคะพี่มอบให้สมาคมน้องด้วย100,000 บาท อันนี้จะบอกว่า มีสักขีพยานทั่วหน้านะคะ
น่าอิจฉาสมาคมส่งเสริมสตรีศรีล้านนานะครับ
ไม่ได้มัดมือชก ไม่ได้มัดมือชกหรอกคือเป็นความตั้งใจเพราะว่า นายกสมาคมเนี่ย เรียกว่าอะไรนายกสมาคมนะ ก็มาเล่าให้ฟังมาปรึกษาอยู่เรื่อยๆผมฟังแล้วผมก็ให้คำแนะนำอะไรคุณ ก็ได้บอกอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นบอกว่า อย่างเช่นจะไปออกหนังสือเรี่ยไรใครเนี่ยผมบอกว่าสมัยเนี้ยผมไม่นิยมและผมไม่เซ็นให้หรอกเพราะว่ามีโอกาสถูกด่าสูง เอาเป็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่แบบ อยู่ในสมาคมหรือเราก็มีกิจการนู่นนี่เป็นผู้ที่มีรายได้เพียงเกินพอแก่การยังชีพแล้ว เราก็บริจาคกันดีกว่าด้วยตัวของเราเองนะครับชวนกันอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็บอกนายกสมาคมไปว่าไปบอกนะครับใครให้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย พี่จะให้น้องเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้เห็นเนี่ยยอดสูงสุด100,000ก็ให้เท่า
งั้นหนูโกหกพี่ว่าล้านหนึ่งแล้ว
เพราะมันมีหลักฐานเอาใครให้ล้านหนึ่งผมก็หาให้ล้านหนึ่ง <laughs> ไม่คือไม่เราไม่ได้ร่ำรวยแต่เรารู้ว่าเราเป็นผู้นำหน่วยต้องรับผิดชอบเทียบเท่าคนที่เขา เสียสละให้เราสูงสุดนะฮะเราก็ต้องได้นะฮะเงินเดือนผู้ว่าเดือนหนึ่งไม่มีอะไรหรอกมีเท่านี้แหละ <laughs> เงินเดือนจะไม่ถึงแสนเลย